สวัสดีครับ ก็ได้ฤกษ์ได้งาม ฤกษ์งามยามดีครับ สัปเหร่อมาหยอดแล้วครับ นู่น เอาเลยเขา วันนี้เหมือนครึ้มๆเหมือนฝนจะตกครับอยู่ใส่ตกเนี่ยนี่ รายงานผลหน่อย หยอดพ่นฉีดทุกอย่างครับ ดูท่านอาจารย์ เอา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 เดี๋ยวมารอติดตามผลนะครับ ว่า ใหญ่ขึ้นมันจะงามบ่ มันจะเป็นแถว หรือว่ามันจะห่างเกินไป มันจะห่างไปไหม ระยะแถว ยี่สิบเจ็ด เซนครับ ยี่สิบเจ็ด เซน ระยะแถว มาดู เนี่ย หน้า หน้ามันนี่มันสิจอดยากครับ ไถก็ยากครับ หน้ามันแหลมครับ มันแหลม แล้วก็ดูการกลับมา มีเรื่องสิเว้าเรื่องสัปเหร่อให้ฟัง ถามสัปเหร่อครับ อัน ผู้ใด อั่น พ่อแม่ก็ลาว ปู่ย่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ลาวนะครับ แต่ว่าลูกเกิดมาน่ะ เป็นหยังคือเว้าไทยกับลูก มีหลายคนไหมครับ อยู่บ้านเจ้าเป็นคือกันบ่ หลานก็บ่ได้ไปอยู่กรุงเทพเดะ ก็ใหญ่อยู่บ้านนี่แหละ เกิดอยู่บ้านนี่แหละ เกิดอยู่บ้านนอกนี่แหละ เกิดอยู่บ้านนอกนี่ แต่ว่าปู่กับย่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่เว้าไทย พ่อกับแม่ก็เว้าไทยนำลูก เว้าภาษาไทย แต่ว่า อั่น ในครอบครัวก็ ครอบครัวนำกันเว้า อั่น เว้าลาวเว้าอีสานนี่แหละครับ เป็นเหมือนกันไหม ก็คือว่า เอ่อ ด้วยเหตุผลอะไร ด้วยเหตุผลอะไร ทำไม ทำไมถึง แบบ พาลูกพาหลานเว้า เว้าไทย เป็นหยังคือเว้าไทย เป็นบ่ เบิ่งบ้านเจ้าเป็นคือกันบ่ บางทีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่านี่เว้า เว้าไทยก็บ่เป็นดอก หลานให้ก็ว่ามิดสิ มิดสิ อยู่นั่นแหละ มันก็ด้วยสาเหตุครับ สาเหตุนี่ผมสิเว้า อั่น เด้อ ว่าเพิ่นนี่ให้ฟัง ท่านสัปเหร่อนี่เว้าให้ฟังว่า ก็เลยว่า นี่ลูกมันกำลังได้จักเดือนนี่ ลูกมันเกือบแปดเดือนแล้ว ลูกสัปเหร่อว่า มึงสิพาลูกมึงเว้าไทยบ่นี่ เป็นหยังมึงเว้าไทยกับลูกมึง สัปเหร่อให้เหตุผลว่า ตอนสัปเหร่อเป็นเด็ก ตอนเป็นเด็กน้อย <laughs> พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอามาเลี้ยง เว้าแต่ลาว ทั้งทั้งที่พ่อแม่น่ะเป็น ผอ. สัปเหร่อเว้าให้ฟัง เป็น ผอ. แต่ว่าเกิดมาก็พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอามาเลี้ยง เพราะว่าเป็นครูครับ ต้องไปสอนหม้องนั้นหม้องนี้ ไปอยู่คนละหม้องกับพ่อกับแม่ สัปเหร่อว่าบัดนี้พอใหญ่ อั่น แม่พาเข้าอนุบาลอยู่ในเมือง ไปเรียนในเมือง สัปเหร่อเว้าไทยบ่ได้ <laughs> เว้าไทยบ่ได้เลย ไปเรียนในเมืองเว้าแต่ลาว เว้าไทยก็คือมีแต่ตกลาวอย่างเดียว สัปเหร่อก็เลยให้เหตุผลว่านี่แหละก็เลยต้องเว้าไทยนำลูก ตรงเนี้ยหา หาลูกไปเรียนในเมือง มันเว้า มันเว้าไทยบ่ได้ สงสารมัน มันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผล บางคนก็บอกว่า เอ่อ ส่ำภาษาไทย ใหญ่มาแล้วมันก็เว้าเป็นเว้าได้ มันก็มีหลายเหตุหลายปัจจัยครับ หมู่เจ้าเป็นบ่ บ้านผมนี่เป็นเยอะครับ ก็คือว่าบางทีมันก็แล้วแต่เนาะ มันสิเว้าภาษาหยังก็แล้วแต่ บางทีเพื่อนฝูง เพื่อนฝูงเขาก็ แต่ที่แน่แน่คนที่เว้าเขมร เว้าเขมรบ่แม่นคนสัญชาติเขมรนะ ก็คือสำเนียงพื้นบ้านเขมรนี่แหละ ก็ร้อยทั้งร้อยเลยครับ ตอนนี้ก็คือเว้าไทยครับ บ่พาลูกเว้าเขมรดอก จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม อันนี้เราเว้าสู่ฟังครับ เอ้า เว้าเรื่องหยอดข้าวจะมาเว้าเรื่องเลี้ยงลูกบัดนี้ ไปเว้าหลายแล้ว นี่แหละครับการทำคอนเทนต์มันก็ต้องเว้า จักสิให้เว้าหยัง บางคนว่ามึงบ่นมึงจ่ม เราอธิบายหน้างานข้อเสียหน้างานให้ฟัง ไงเด้อบัดนี้ ไงเด้อบัดนี้ ฉีดครับนี่เห็นไหมลูกกลิ้งมันเปียกแล้วเนี่ย โอ้ เอาเอาเอาปิดให้หยังล่ะก๊อกอะ โอ้เช็กน้ำครับเช็กน้ำ ได้ยังให้เหรอ กำลังเนี่ย มึงเห็นบ่เนี่ย มึงเห็นบ่ แหล่มาเหรอบ่ย้าน แล้วบ่ถังนี่ให้นี่
แล้วก็มาหาที่
น้ำนะ เสี่ยวยังสูบเหรอ
ฮะ
เอาคู่มาบ่ล่ะ
ไปซื้อนั่นมาแล้ว
เฮ้ย
ก็ยังของ ไดโบเป็นแบบแบตขีดนะ
โอ้ เงินลงทุนเนาะ
พันสอง
เขาคือเบิดมาซ้ำกันวะ มันเติมมาซ้ำกันบ่
มัน ไปซ้ำกันอยู่ ซ้ำกัน
เบิ่งระยะแถวมัน สามสิบยี่สิบเจ็ดสามสิบ หมุนซ่าเนาะ หมุนซ่าแห้งไหม เป็นตาประหยัดครับ ประมาณเท่าไหร่แท้
ประมาณสิบโล
สิบโล นี่คือซ้ำกันของกูว่ะ
เพราะว่ามัน <coughs> แนมเบิ่งคือมันเบิด อันนั้นมันมันเข้าไปอยู่ในนี่ไหมบ่มันเข้าไปอยู่ในใต้อันนี้ไหม
ถังมันหลาย เออ
ใต้อันนี้ใต้อันลิ้นมันนั่นไหม มันก็เลยคือเบิดหลายแต่ว่ามันก็เบิดพร้อมกัน บ่ตกดอกเกิด ผมอยู่ไสนี่
แก้บ่นี่
เดี๋ยวนี้
แก้ยังไม่บ่นี่ โอ้ตกมากก็ดีว่าเขามียาคุมแล้ว
ลงแถวว่าซั่น
หืม
ลงแถว
ลงแล้ว
แนมบ่เห็นเลย
เพราะว่ามันหยอดยากขันปั้นเนี่ยอันนี้คือจึงว่าถือว่ามันเรียบเลยมันกิ่งแห้งอ่ะ ก็สู่ไถว่ะไถมันเป็นกู้เป็นคู่มันแนมไง
ถ้าไทยต้องให้มันเป็นกู้เลย
อืม
อันนี้ว่าหันว่า เด็กขับถอยไป
หลง
มันบ่ถึก ลงไว้มันเนี่ยเบิ่งร่องกันลอตเตอรี่กับร่องกันคล้ายๆกัน
ม่วนฟังเพลง ฟังเพลงเดี๋ยวก็ลืมลืม เดี๋ยวลืมปล่อยยาเดี๋ยวยาก ก็เดี๋ยวผมต้องไปทำงานผมแล้วครับ <laughs> รอแมคโครครับแมคโครตียังไม่เสร็จครับ เอา พูดนะ ฉีดแล้วครับฉีดลงแล้ว อ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครับหนึ่งการทำคอนเทนต์ มันก็บ่มีหยังหลายครับ บางทีก็ เว้าไปมันจบจบคลิปซื่อๆมันก็ให้ความรู้แหน่ไร้สาระแหน่มันก็ ให้ความรู้หลายก็ว่าอวดรู้มึงเก่งจังนั่นล่ะคือว่าล่ะ หนึ่งวันถ่ายคลิปกี่คลิปสิเว้าเรื่องหยัง แม่นบ่ ก็ลองทำครับมันบางทีนี่มันก็เป็นอาชีพผมก็พอได้มีรายได้พอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำกิน อาจจะบ่ได้หลายครับ แต่ว่า บางทีคำพูดผมมันมันอาจจะแรงแต่ว่าผมนี่พูดตรงๆเว้าหลอนๆแค่นั้นแหละครับ บ่ได้ว่าสิไปบังเบียดอืม มันบ่ดีก็ว่ามันบ่ดีก็ว่าว่าบ่ดีก็ว่าติเออมันไปติแต่เขาอือ โอ๊ย <laughs> จักสิว่าจั่งใดนะเราไม่ใช่เซลแมนครับเราไม่ใช่คนขายของครับ บ่ดีปานใดก็ญ้องว่าดีย้านเขาบ่ซื้อเนาะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งคอนเทนต์การทำคลิปของผมเนาะอย่าถือสาหาความกันหลายครับ เบิ่งให้มันเป็นความรู้เบิ่งให้มันความบันเทิงม่วนๆไปอย่าไปซีเรียส สวัสดีครับ